สูเลี้ยงสูไปขายไสว่าซั่นคำว่าน่ะแล้วก็บัดนี้ว่าไปเบิดล่ะสิสิบ่ได้ไปทานให้พระให้หยังไปจั่งซี้หรือเขาเพิ่นสิเว้ากันซี้นะ
อืมครับ
คือมันบ่มีตลาด อืมมันบ่ค่อยมี
อืม
เอ้ามาแล้วมันบ่ค่อยมีอั่นพวกสิมาแต่ว่าเราเลี้ยงไปเลี้ยงไปเราก็รู้จัก
ครับ
ช่องทางตลาดเป็นคือพ่อค้านายฮ้อยงัวน่ะเขามา
ครับ แล้วตอนนี้คือตลาดนี่ชัดเจนบ่
อืม
อืมนี่คือ
บ่มีปัญหานะ
เออ นี่บ่มีปัญหาเลยแม่นบ่
จ้ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มีส่งนอกบ่ได้
อ่า ก็ธรรมดาครับมันติด มันบ่แม่นแต่เราดอกแม่นบ่
มันติดโควิดแม่นน่ะล่ะก็เลยอั่นเป็นทุกฟาร์มอะส่งบ่ได้เลยเดี๋ยวเนี้
อาครับ ครับครับ ครับ
ขาดรายได้
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็พบกับผม ป.ปัชญา ศิลปะในการใช้ชีวิต วันนี้ผมจะมาลงพื้นที่ที่อำเภอแก่งค้อนะครับ มาเยี่ยมฟาร์มพี่ยุพินนะครับ ว่าฟาร์มพี่แกเลี้ยงอะไรบ้าง และบริหารจัดการยังไง ปัญหาแกมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองไปพูดคุยกับแกดู
ไม่ได้จะอุ้มมันก่อนสิมาเลี้ยงแพะก็เลี้ยงงัวจ้ะ
ครับผม ครับ
เออเลี้ยงงัวเลี้ยงตาพูนตาพญาทักษิณเลี้ยงมาเรื่อยๆ
อืม
บัดนี้เราก็มาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูมันสบปัญหามันถูกโพดเราผลิตเองเรายังบ่ได้เลยเพราะเราซื้อหัวอาหารบ่
ครับ
เราเลี้ยงหัวอาหารเราบ่ได้ใช้รำอันนี้มันก็เปลืองบ่บ่คุ้มค่าทุนเราลงทุนบัดนี้ก็เลยเปลี่ยนโละออกเบิดโละแม่พันธุ์แม่หยังออกหมู
ครับ ครับ ครับ
เลยหันมาเลี้ยงแพะ
อืม แล้วแนวโน้ม แนวโน้มเกี่ยวกับตลาดแพะนี่เป็นจั่งใดครับ
ตอนใดแต่เก่า
อ่าณปัจจุบันครับณปัจจุบัน
เออ ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันนี้มันก็ดีอยู่ค่ะ บ่เป็นหยัง คือ
ตลาดชัดเจนบ่ครับ
ตลาดชัดเจนค่ะ แล้วก็ฮอดบ่พอส่ง
อ่า
บ่พอขายให้เขา
ครับ
อืม บ่พอขายให้นายฮ้อย
ครับ
เว้าซะง่ายง่าย
อืม
อยากได้หลายหลายพู้น
แล้ว ปัญหาที่ที่เกิดเกิดเกี่ยวกับแพะณปัจจุบัน
อ่า โรคของแพะ
ที่ที่เลี้ยงมานะ
จ้ะ
แล้วที่ประสบปัญหาเนี่ยครับ คือประสบปัญหาอหย่างแน่
แพะสิส่วนมากสิท้องอืดค่ะ
อืม
มันสิมักเป็นท้องอืด ท้องเสียแหน่ ท้องอืด ส่วนมากสิเป็นท้องอืดหลาย ท้องอืดนี่เป็นแป๊บเดียวถ้าเราบ่ทันคือตายเลย
ครับ วิธีแก้นี่คือ
กรอกยาธาตุล่ะค่ะ
อ๋อกรอกยาธาตุอย่างเดียวแม่นบ่
อ้อ กรอกยาธาตุน้ำแดงอัดเข้าเลย แล้วก็ฉีดยาแก้ท้องอืดนำ
อ่าสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่เลี้ยงแพะนะครับ แล้วก็อ่าเจอปัญหาตรงนี้นะครับ ก็วิธีแก้นะครับ ฟาร์มพี่ยุพินก็คือใช้ยาธาตุเนาะ
ยาธาตุ ยาธาตุน้ำแดงจ้ะ
ยาธาตุน้ำแดง
ก็ฉีดยาจ้ะ
กรอกเลย แม่นบ่ครับ
กรอกเลย
กรอกเลยนะครับให้กินเลย
ต้องกรอกมันถึง กรอกบ่ถึงนี่ก็เอาบ่อยู่คือกัน
ครับ อืมครับ
เลี้ยงเริ่มต้นที่แรกสิบกว่าตัวแหมจ้ะ แม่พันธุ์
อืม
อืม
สิบกว่าตัว
ถ้าเราบ่ขายมันสิเอาไหวบ่เจ้าว่า ถ้าเราบ่ขายเราขายแหน่
อืม
ตัวผู้เราก็ขายขุนแม่นบ่ค่ะขายส่ง
ครับ
ส่งให้นายฮ้อยไป ตัวแม่เราขายสายพันธุ์ไป
ครับ
จ้ะ ก็ว่าดีอยู่ค่ะ ยอมรับเลย
อืม
ได้ไวกว่าวัว
ครับผม
เว้าจั่งซี้ เพราะว่าห้าเดือนเขาก็คลอดแล้วแม่นบ่
อืม ครับ
จ้ะ ห้าเดือนคลอด
อ่ะ
ออกแฝด
ครับ
แฝดสอง แฝดสาม เราก็ได้กำไรแล้ว
ครับ วันนี้ก็อยากให้พี่ยุพินนะครับ อ่า พูดถึงการเลี้ยงวัว และก็เปรียบเทียบให้ฟังว่าวัวกับแพะเนี่ย อะไรมันได้ผลลัพธ์ดีกว่ากัน หรือว่าข้อแตกต่างมันต่างกันยังไง เดี๋ยวพี่ลองซอยอธิบายนะครับ
จ้ะ มันก็ วัวก็ดีอยู่ค่ะ ความเจ็บป่วยเขามัน มันน้อย เออ มันทนทานต่อโรคแม่นบ่
ครับ
ต่อโรคอิหยังมันบ่ค่อยมีปัญหา
ครับ
อ่า แต่แพะนี่นิดหน่อยเป็นไข้เป็นหยัง ถ้าเราบ่ทันก็คือตายเลยเดะค่ะ
ครับ
แต่ว่าการที่ว่าอันใดคืนทุนกว่ากัน คืนไวกว่ากันนั้นสู้แพะบ่ได้
ครับ สู้แพะบ่ได้แม่นบ่ครับ
จ้ะ แพะนี่ปีเดียวสามารถคืนทุน
ครับ
ถ้ากล้าลงทุนนะ
ครับ
อ่า ถ้าเรากล้าลงทุน ปีเดียวคืนทุนเลย
ปีเดียวคืนทุนนะครับ
จ้ะ
อ่า ใครนะครับที่ได้ฟังแล้วก็วันนี้ถ้าเราเอาเงินเป็นที่ตั้งมากเกินไป มันก็มีสิทธิ์เจ๊งแม่นบ่เพราะว่าโรคภัยมันก็หลายนะครับ
แม่น เออ เราต้องคอย
มื้อนี้ต้องต้องมองแล้วก็วิเคราะห์ที่ตัวเขาด้วยว่า
จ้ะ
เขาเหมาะกับอันใดควรที่เฮ็ดอันใดงัวก็ดีเนาะบ่ได้ว่าบ่ดี
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าก็เกษตรกรก็ลองเปรียบเทียบเบิ่งนะครับว่าที่ที่เลี้ยงเลี้ยงแบบใดนะครับ แต่ถ้าอยากเลี้ยงแพะก็อยากให้เลี้ยงน้อยๆไปก่อน เพื่อศึกษาเรียนรู้นะครับ
แม่นค่ะ
แล้วค่อยค่อยขยับขยายนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ค่อยขยับขยายเป็นฟาร์มนะครับผม